สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอดดีไลน์ได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับมีโบนัสมากมายครับมีสิ่งให้ร่วมสนุกอีกเยอะเลยนะครับ โอเคครับก็มาเริ่มกันดีกว่านะครับสำหรับประเด็นที่น่าสนใจของสโมสร Manchester United เรานะฮะ มีอะไรมาอัปเดตกันนะครับ สำหรับเรื่องแรกนะครับโอเลกุนนาร์โซชาครับก็ได้มีการเปิดเผยในเรื่องของแผนการการซื้อนักเตะนะครับแบบคร่าวๆนะครับก็ เป็นการเปรยๆกันนั่นแหละว่า ตอนนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ยังต้องการเสริมทัพอยู่นะครับหลังจากที่ได้ดอนนี่ฟันเดเบคเข้ามาแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่พอ แต่ในขณะเดียวกันนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจ เป็นเสียงเดียวกันด้วยนะครับว่าช่วงนี้ซัมเมอร์นี้มันผิดปกติก็คือมีโควิด -19 เข้ามาเล่นงานการเงินนะครับเพราะฉะนั้น มันก็ต้องใช้เรื่องของจำนวนเงินที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ เงินเนี่ยมันก็เสียไปตั้งแต่ช่วงของโควิด -19 ใช่ไหมครับรายรับไม่ค่อยมี เข้ามาแบบเรื่อยๆเนี่ยมันก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้วทีเนี้ยจะไปซื้อนักเตะราคาแพงๆก็ต้องทำใจกันหน่อยนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่าย นี่คือสิ่งที่โซชาพยายามหมายถึงนะครับว่าก็ต้องการเสริมนะครับต้องการพัฒนาทีมให้ดีขึ้น โดยตลอดนั่นแหละแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าการเสริมทัพไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับโควิด -19 เล่นงานอย่างหนักจริงๆนะครับ โอเคก็รอดูกัน ในดีลต่อไปจะเป็นใครนะครับ สำหรับประเด็นต่อไปครับที่น่าสนใจนะครับก็เป็นเรื่องราว เกี่ยวกับสิ่งที่เดวิดออนสไตน์นะครับซึ่งเป็นกูรูของ The Atlantic นะฮะเป็นกูรู tier หนึ่งชื่อดังนะครับเขาได้ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเสริม แนวรับของแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ครับซึ่งสรุปง่ายๆครับเดวิดออนสไตน์เนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วตัวเลือกในตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ย ไม่ได้อยู่ในลำดับขั้นตอนสำคัญของแมนยูเลยนะครับคือ แมนยูสนใจไหมสนใจแต่ว่าไม่ได้อยู่ในเรื่องของอันดับที่ต้องซื้อเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ เนื่องจากว่าแมนยูเนี่ยมีแนวรับที่ใช้งานเกินพอแล้วนะครับ นะอย่างเช่นพวกโรโฮก็ยังไม่ย้ายนะครับฟิลโจนอย่างเงี้ยยังอยู่นะครับ แถมทั้งยังมีลินเดเลิฟ แม็กไวนะครับรวมทั้งอิลิกบายี่โตนเซเบ้เทเดนเมนจี้อีกนะครับเพราะฉะนั้น จำนวนเซนเตอร์เนี่ยถ้าเกิดไม่ย้ายออกเนี่ยมันมีเหลือเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากได้ก็ต้องปล่อยกันออกไปก่อน ทีนี้ถ้าถามว่าในรายของทางคูดิบัลลี่อย่างนี้นะครับมิลานสกิเนียอย่างเงี้ยแมนยูเคยให้ความสนใจไหม ทางออนสไตน์บอกว่าก็เคยให้ความสนใจครับในช่วงซัมเมอร์ก่อนแต่ว่าเราก็ทราบกันดีว่าคูลิบารี่เนี่ยมีราคาที่สูงเกินไปสกินเนียก็มีราคาที่สูงเกินไป นะครับก็เลย อดกันไปหรือว่า ไม่ได้ซื้อนะครับสุดท้ายก็ได้แฮร์รี่แม็กไกวร์มาอย่างที่เราได้เห็นกันแหละในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งณตอนนี้มีข่าวกับดาโย ออสไตน์ก็มองว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยดีลเรื่องของการเสริมแนวรับเนี่ยยังไม่ใช่ปัจจัยสำคัญนะครับเท่าที่เขาทราบข้อมูลมานะฮะ สำหรับตำแหน่งแรกๆเนี่ยที่ต้องการเสริมเนี่ยแน่นอนจะเป็น พวกกองกลางพวกแนวรุกซะมากกว่านะครับทำนองนั้นนะก็โอเคนี่คือการเปิดเผยจาก tier หนึ่งอีกคนหนึ่งนะครับที่มีการวิเคราะห์กันออกมานะครับเดวิดออนสไตน์นะครับที่บอกว่า เรื่องของการเติมแนวรับให้แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นเนี่ยยังไม่ใช่ปัญหาสำคัญของแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ นะโอเคครับติดตามกันดูนะฮะ ส่วนเรื่องราวต่อไปครับ กูรูอีกคนหนึ่งเป็นกูรูชื่อดังนะครับก็ เขาได้วิเคราะห์กันออกมานะครับนั่นก็คือเอียนแมคแกรีเขาบอกว่า เขาเชื่อว่าเอ็ดวูดเวิร์ดเนี่ยรองประธานสโมสรของทางแมนยูเนี่ย จะรอตลาดซื้อขายแบบใกล้ที่จะหมดเวลานะครับแล้วก็เขาจะดำเนินการอย่างรวดเร็วหรือว่าจะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปคือ แมคแกรี่มองว่าในมุมมองของเอสเนี่ยนะครับ เอสเนี่ยอาจจะมองว่าการที่จะยื้อเวลาเนี่ยมันอาจจะเป็น เรื่องของการแบบว่าข้อดีแล้วกันในเรื่องของการที่สามารถยื้อเพื่อให้ได้ข้อเสนอที่ดีที่สุดนะครับที่ดีขึ้นกว่านี้นะฮะแต่ในมุมมองของคนเราทั่วไปเนี่ยแฟนบอลหรือว่าโอเล่เองอาจจะหงุดหงิดหน่อยนะครับเพราะว่า เราอาจจะมองว่าการยื้อเวลาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยมันอาจจะทำให้ ดีลมันมีราคาเพิ่มขึ้นหรือว่าราคาที่สูง กว่าปกติเพราะว่า พอใกล้ที่จะหมดตลาดซื้อขายนักเตะใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยต้องรีบร้อนซื้อหรือว่าต้องรีบยื่นซื้อถ้าเกิดไม่ยื่นในราคาที่ทางทีมนั้นต้องการเนี่ยเราก็จะอดแล้วนะครับคือมุมมองมันต่างกัน นะฮะนี่คือบทวิเคราะห์ของเอียนแมคแกรี่หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจกันดีนะครับในมุมมองของเอสนะครับการยื้อเวลาคือข้อดีก็คือสามารถเจรจาได้แบบเรื่อยๆเวลายังเหลือนะครับ แล้วก็คอยไปสรุปในช่วงวันท้ายในมุมมองของโอเล่หรือว่ามุมมองของแฟนบอลทั่วไปอาจจะมองว่าเฮ้ยการซื้อนักเตะ ให้เสร็จสิ้นโดยเร็วเนี่ยมันเป็นข้อดีมากกว่าสินะครับเพราะว่าพอใกล้ที่จะถึงวันเนี่ยมันอาจจะโดนโกงราคาค่าตัวมากกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วแต่มุมมองแล้วแต่บทวิเคราะห์ด้วยในเรื่องนั้นนะครับก็มาฝากกันนะครับอีกหนึ่งบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจากกูรูชื่อดังอย่างเอียนแมคแกรี่นะครับ ส่วนเรื่องราวต่อไปครับผมได้ไปดูข้อมูลจากหลายสื่อนะครับเกี่ยวกับซีซั่นใหม่นี้นะครับแมนยูเนี่ยจะมีการพัฒนาอย่างไรแล้วก็แมนยูจะไปอยู่ในระดับไหนนะครับก็มีการแยกออกมาแล้วก็สรุปกันออกมานะครับเรื่องแรกนะครับ แมนยูเนี่ยจะว่าไปแล้วในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคือจะว่าไปก็ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็ได้โควต้า UCL นะครับเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าในช่วงซีซั่นใหม่นี้นะครับการที่สร้างทีมมาแล้วเบื้องต้นในยุคของโซชาแบบเต็มกำลังเนี่ยนะฮะเต็มเวลาของทางโซชาเนี่ยในช่วงซีซั่นก่อนมันก็สามารถมาต่อยอดแล้วก็น่าจะประสบความสำเร็จได้ในช่วงซีซั่นใหม่นะครับที่จะเริ่มต้นนี้นะฮะถือว่ามีทีมที่ดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าพัฒนาให้มันดีขึ้นซึ่งคาดว่าซีซั่นใหม่น่าจะทำได้ดีกว่านี้แล้วก็น่าจะมีอะไรติดไม้ติดมือหรือว่าถ้วยต่างๆแหละติดไม้ติดมือให้กับโซชาแล้วก็นักเตะ Manchester United ในยุคใหม่นี้ด้วยนะครับ ส่วนประเด็นที่2นะครับก็คือ ถ้าพูดถึงความแข็งแกร่งนะครับความแข็งแกร่งในยุคของทางโซชาเนี่ยเกี่ยวกับทัพนักเตะเนี่ยนะฮะเอาแบบสิ่งที่เราต้องโฟกัสเนี่ยก็คือการพัฒนา นะครับหรือว่าการเอานักเตะพวกชุดอายุน้อยขึ้นมาปลุกปั้นหรือว่าผลักดันนักเตะที่ อายุไม่เกิน30แล้วกันไม่เกิน25ไม่เกิน28ปีทำนองนั้นครับชุดผู้เล่นส่วนใหญ่ของทางแมนยูชุดปัจจุบันเนี่ยค่าเฉลี่ยโดยรวมเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิน25ปีอยู่แล้วอย่างที่เราทราบกัน นะครับนี่คือข้อดีนี่คือจุดแข็งแกร่งอย่างไรนะครับก็คือว่าการที่แมนยูเนี่ยมีนักเตะ ค่าเฉลี่ยที่อายุน้อยไม่ถึง25ปีอย่างมาร์ซิยาลแม็กโทมินีดอนนี่ฟานเดอร์บีกแรดฟอร์ดเดนนิเจมส์ วานบิซาก้าเบนดอนวิลเลียมเมสันกินบุตรอย่างเงี้ยนะครับมันมีข้อดีก็คือถ้าเกิดนักเตะเหล่านี้เติบโตไปอีกสักหลายๆปีมันสามารถไปต่อยอดได้นะครับ นั่นแหละคือ ข้อแข็งแกร่งของเรานะครับที่เราสามารถ เอาชุดนี้ไปต่อยอดประสบความสำเร็จได้อีกหลายปีเลยนะครับเพียงแต่ว่าต้องรอเวลาหน่อยนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานของแต่ละคนเนี่ยข้อดีก็คืออายุยังไม่เยอะด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องพูดกันในเรื่องของข้อได้เปรียบแล้วก็จุดแข็งของแมนยูในชุดใหม่นะครับ ชุดของทางโซชานั่นแหละนะฮะแล้วก็3นะครับแมนยูควรที่จะปรับปรุงสิ่งใดมากที่สุดนะฮะก็คือปรับปรุงในเรื่องของการ สร้างโอกาสการทำประตูแล้วก็การทำประตูให้มากขึ้นกว่านี้ครับค่าเฉลี่ยกองหน้าของเราเนี่ยทำประตูได้เยอะก็จริงแต่ว่าภาพรวมทั้งซีซั่นเนี่ยถือว่าการสร้างสรรค์โอกาสก็ยังเป็นรองนะครับการทำประตูก็ยังเป็นรองทีมที่ลุ้นแชมป์เลยเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราต้องแก้ไขกันด้วยแต่มันก็ยังมีข้อดีว่าเราได้บรูโน่เข้ามาในช่วงกลางซีซั่นนะครับมันก็ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าบรูโน่เนี่ยช่วย ในเรื่องของการเพิ่มการทำประตูให้เยอะขึ้น แล้วก็เราได้ดอนนี่ฟานเดอร์บีกที่มีสถิติการแอสซิสต์กับการทำประตูที่เยอะเข้ามาเพิ่มเติมอีก ก็หวังว่าจะมีอะไรที่มันชัดเจนขึ้นกว่านี้ในเรื่องของการจบสกอร์ เรื่องของการแอสซิสต์เรื่องของการสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องปรับปรุงกันนะครับ จริงๆมันมีหลายๆข้อที่จะต้องปรับปรุงนะครับ อย่างเช่นแนวรับหรือว่าตัวริมเส้นต่างๆนะครับ แต่ว่าเอาเด่นชัดที่สุดก็คือการที่เราต้องจบสกอร์ให้เยอะกว่านี้ สร้างโอกาสการทำประตูให้เยอะกว่านี้ครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใกล้เคียงกับ ทีมที่ลุ้นแชมป์นะฮะหรือว่าบนตารางได้เลยนะครับนะ แล้วก็ประเด็นต่อไปครับ ประเด็นต่อไป คิดว่าใครจะเป็นคนสำคัญนะครับ ซึ่งอันนี้ผมอยากให้แฟนบอลเนี่ยนะครับช่วยกันตอบด้วยนะครับ แต่ผมดูจากหลายๆบทวิเคราะห์เขาบอกว่า ซีซั่นหน้าคนที่น่าจะเป็นคนสำคัญที่สุดก็คือบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าหลังจากบรูโน่เข้ามาเนี่ยโอ้โหถือว่า ทำให้เกมรุกของแมนยูเนี่ยเปลี่ยนไปทันตาเห็นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นหลายๆสื่อมองว่าบรูโน่น่าจะเป็นคนสำคัญที่สุดของแมนยูในช่วงซีซั่นใหม่นี้นะครับ บางคนอาจจะคิดว่าบ็อกบา บางคนอาจจะคิดว่า DKR แรดฟอร์ด แม็กไวก็แล้วแต่ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามา ใครคือคนสำคัญในช่วงซีซั่นใหม่นะครับ แล้วก็คนที่น่าจับตามองครับ ตอนนี้หลายๆสื่อมองว่าน่าจะเป็นเมสันกรีนวูดครับ เพราะว่าเมสันกรีนวูดเนี่ยที่น่าจับตามองก็คือ เขาโดนนั้นขึ้นมาแบบเต็มกำลังในช่วงซีซั่น ที่ผ่านมาแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ สิ่งหนึ่งก็คือ ที่น่าจับตามองเนี่ย ในซีซั่นใหม่นี้เขาจะพัฒนาไปในรูปแบบแบบไหน ยิ่ง กดสกอร์ได้มากขึ้น ยิ่งแอสซิสต์ได้มากขึ้น มีการพัฒนาในแบบไหน คือเป็นหนึ่งนักเตะที่ควรที่จะจับตามองเป็นอย่างยิ่งครับ ด้วยวัยเพียงแค่ 18-19 ด้วยนะครับ เล่นได้ขนาดนี้มันก็ควรที่จะจับตามองจริงนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ แมนยูจะคาดหวังอะไรนะครับ ในซีซั่นใหม่นี้ฮะแน่นอนครับ เรื่องเดียวก็คือ แชมป์ครับ การคว้าถ้วยต่างๆนะครับ เพราะว่าแมนยูห่างหายจากการเป็นแชมป์ก็พอสมควรนะตั้งแต่ป๋าวางมือไป หมายถึงว่าแชมป์ลีกนะครับ เพราะฉะนั้นแมนยูก็ต้องคาดหวังเกี่ยวกับแชมป์ลีกอยู่แล้วนะครับนะเป็นระดับแรกนะครับ ส่วนแชมป์นอกลีกบอลถ้วยต่างๆ ก็ว่ากันตามลำดับนะฮะโอเคนี่คือ การวิเคราะห์นะครับจากหลายๆสื่อที่วิเคราะห์กันเข้ามานะครับว่าซีซั่นใหม่นี้เราจะเห็น แมนยูในรูปแบบแบบไหนนะครับแล้วก็อยู่ในระดับไหนสามารถลุ้นแชมป์ได้หรือเปล่า มีความแข็งแกร่งแค่ไหน จุดอ่อนที่ต้องปรับปรุงเนี่ยควรที่จะปรับปรุงอย่างไร ซึ่งทุกคนเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมองแบบนี้ก็ได้นะครับ คือมองต่างก็ได้ไม่ว่ากันเพราะว่ามันบทวิเคราะห์อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ประเด็นต่อไปครับมีอะไรที่น่าสนใจครับ ก็ มีการเปิดเผยจาก กูรูของ The Atlantic ครับหรือว่านักข่าวของทาง Atlantic แล้วกันนะครับ The Atlantic ซึ่งเป็นสื่อใหญ่ของอังกฤษนะฮะเขาบอกว่า คือตอนนี้มาร์กอสโรโฮเนี่ยนะครับก็น่าจะกลับมาเป็นตัวเลือกแรกของ Manchester United อีกครั้งครับซึ่งก่อนหน้านั้นนะมันมีการเล่นข่าวมาอยู่แล้วนะครับว่าโรโฮหลังจากที่กลับมาซ้อมกับแมนยู ได้เป็นสัปดาห์แรกๆเนี่ยนะครับคือโรโฮสามารถมัดใจโซชาได้เลยนะครับเพราะว่านักเตะมีสภาพร่างกายที่ดีมากนะครับมีเรื่องของความทุ่มเทฝึกซ้อมได้ดีนะครับมันก็เลยทำให้ ตอนแรกๆเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการเตรียมปล่อยตอนนี้อาจจะเก็บเอาไว้ใช้งานเองหรือเปล่านะครับก็นี่คือสิ่งที่ The Atlantic เล่นมาอีกสื่อหนึ่งว่าดูเหมือนว่าโรโฮน่าจะมัดใจโซชาได้นะครับแล้วก็ เขาบอกว่านอกจากฝึกซ้อมหลักโรโฮยังมีการ แยกออกมาฝึกซ้อมเพิ่มเติมนะครับหลังจากฝึกซ้อมหลักเสร็จนะครับก็แสดงถึงความมุ่งมั่นนะครับที่จะ เบียดแย่งตำแหน่งในตำแหน่งเซนเตอร์นั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ รายการ Amazon นะครับคือรายการ Amazon เนี่ยนะครับจะเป็นรายการที่เหมือนกับซีรีส์นะครับไปถ่ายเบื้องหลังการนำทีมณปัจจุบันเนี่ยผมไปตามดูคลิปเนี่ยน่าจะเป็นทีม ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ นะแล้วก็คลิปก่อนหน้านั้นน่าจะเป็นซิตี้หรือเปล่านะฮะผมจำไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ผมไม่ได้ดูนานละแต่ว่าคลิปล่าสุดน่าจะเป็นการถ่ายทำ เบื้องหลังของทีม ท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์ นะครับของทางโชซี่เมนโยนะครับซึ่งทีเนี้ยนะครับ The Atlantic บอกว่าถ้าเกิดสเปอร์เนี่ยมาเยือนทีมโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเนี่ยทางรายการ Amazon เนี่ยจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดมาถ่ายทำรายการเบื้องหลังนะครับเพราะว่าโซชามองว่า ภาพเหตุการณ์เบื้องหลังหรือว่า บรรยากาศในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเนี่ยนะครับอย่างเช่นห้องแต่งตัวอย่างเงี้ยมันถือว่าเป็นความลับนะครับไม่อยากให้มีการเผยแพร่ก็เลย ทาง Manchester United เนี่ยไม่อนุญาตให้ทีมงาน Amazon เข้ามาถ่ายทำได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ ซีรีส์เบื้องหลังการที่สเปอร์มาเยือนถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดก็เราอาจจะไม่ได้เห็นนะครับในมุมมองแบบนั้นนะฮะเพราะว่าทางสโมสรแมนยูไม่อนุญาตให้ถ่ายทำนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับลุคชอกันหน่อยนะครับก็ The Atlantic เช่นเดียวกันนะครับเขาบอกว่าลุคชอเนี่ยจริงๆเนี่ยก็เริ่มที่จะกลับมา 100% แล้วจริงๆเนี่ยลุคชอเนี่ยเริ่มที่จะ 100% ตั้งแต่ใกล้ที่จะจบซีซั่นที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ว่าตอนนี้คือมันก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางลงซ้อมหนักได้แล้วแล้วก็ต้องเชื่อมโยงไปที่เรเกรอนนะครับเรเกรอนที่เป็นแบ็กซ้ายที่แบบแมนยูให้ความสนใจอยู่นะครับซึ่ง ถ้าเกิดลุคชอกลับมาได้แบบนี้ทางแมนยูอาจจะลดให้ความสนใจเรเกรอนไปเลยก็ได้เพราะว่าตอนนี้กระแสข่าวมันก็เริ่มลดน้อยไปแล้วนะครับเพราะว่าลุคชอก็กลับมาแล้วด้วยนะครับก็อาจจะยังไม่ต้องเสริมนะครับหรืออาจจะเสริมก็ต้องรอติดตามกันนะครับ แล้วก็มีกระแสข่าวก็สิบอื่นๆนะครับอย่างเช่นอเล็กเตเลสเนี่ยก็มีการเล่นข่าวมาจาก เหมือนกับพอดแคสต์นะครับในโซเชียลนะครับก็เป็นพวกดันแคนคาเซลนะครับที่ได้ออกมาวิเคราะห์นะครับจริงๆเขาบอกว่าทางแมนยูเนี่ยได้มีการ ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับเพื่อคว้าตัวอเล็กเตเลสแบ็กซ้ายของทาง FC ปอร์โตแล้วนะครับซึ่งทาง FC ปอร์โตเนี่ยก็ยินดีที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมแมนยูอีกด้วยนะครับก็เป็นข่าวที่ผมมองว่ายัง gossip อยู่นะครับ แล้วก็ปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะฮะก็เป็นกองหน้าของทางนาโปลีนี่แหละที่เคยมีข่าวกับแมนยูมาแล้วนะครับก่อนที่จะย้ายไปนาโปลีซึ่งล่าสุดเนี่ยทางแอนดรูโอซิมเฮนพี่ชายของ วิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยได้ออกมาสัมภาษณ์นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยแมนยูยื่นข้อเสนอกันเข้ามาแต่ว่าทางน้องชายเนี่ยไม่ได้เลือกย้ายไปแมนยูนะครับเพราะว่าต้องการแสดงความเคารพต่อโอเดนกาโลซึ่ง ทำไมถึงแสดงความเคารพครับเพราะว่าการที่โอซิมเฮนน้องชายเนี่ยนะครับย้ายไปแมนยูในช่วงเนี้ย อิกาโลก็ยังมีสัญญาอยู่กับทางแมนยูครับการย้ายไปก็จะเป็นการเบียดแย่งตำแหน่งกันซึ่งสิ่งนั้นน่ะทางน้องชายเนี่ยก็ไม่อยากย้ายไปเพราะว่าไม่อยากเบียดแย่งตำแหน่งนะครับเหมือนกับเขาเคารพอิกาโลเป็นอย่างมากนะฮะก็เลยเลือกย้ายไปนาโปลีก่อนแล้วก็ ด้วยวัย 21 ปีเนี่ยพี่ชายของเขาก็บอกว่ามันยังมีเวลาให้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตครับคือมีเวลาอีกหลายปีอ่ะที่ ไปอยู่ในระดับสูงๆได้นะครับก็รอดูกันแล้วกันในเรื่องของอนาคตแต่ว่าตอนนี้ก็มาอยู่กับนาโปลีเก็บเลเวลไปก่อนนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ